โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวากันต่อนะคะ วันนี้มาให้ความรู้โดยเฉพาะทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ การลดความเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มียวดยานพาหนะเป็นของตัวเอง หรือว่าเราต้องไปอาศัยขึ้น Grab ขึ้นแท็กซี่ ขึ้นรถโดยสาร รถบัส ต้องไปเป็นหมู่คณะอะไรต่างๆ อยู่เสมอๆเนี่ยเราจะมีวิธีการสังเกต เอ่อ เพื่อลดความเสี่ยงให้กับตัวเรา และก็ผู้ที่ร่วมเดินทางกับเราได้อย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราเรียกว่าได้ ได้คนที่อยู่ในวงการ ลดความเสี่ยงมาโดยเฉพาะก็คืออยู่ในวงการการรับ ทำประกันนะคะ รถยนต์แล้วก็อัคคีภัยโดยเฉพาะมาคุยให้เราฟังนะ คุณสุขเทพจันทร์ศรีชวลา ซึ่งก็เป็นประธานกรรมการบริหารของมิตรแท้ประกันภัย ซึ่งจริงๆพูดจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอข่าวมาหลายข่าวมากที่เป็นคู่กรณีรถชนคนเสียชีวิตแล้วไม่ได้มีประกัน แล้วก็ฟ้องกันแล้วสมมติว่าเหยื่อเหยื่อชนะ ก็โดนเบี้ยวไม่จ่ายเงิน
อืม
ก็เลยมองว่าเออจริงๆเรามีโอกาสที่จะสามารถลดความเสี่ยงได้ ถ้า เรายังพอมีกำลังในการที่จะทำประกัน แต่ว่าปัญหาคือบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราควรจะทำประกันแบบไหน ถึงจะถึงจะเหมาะสมกับสิ่งที่เรามีอยู่กำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ แล้วก็สามารถคุ้มครองในสิ่งที่พอให้คำแนะนำได้ไหมคะ
คือ คือคือคือ จริงๆแล้วเรื่องของการประกันเนี่ย ถ้ามองว่าเป็นค่าใช้จ่ายทั้งปีเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่เยอะ คือบางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ฉันรวยไม่จำเป็นต้องทำประกันหรอก แต่ว่าในความเป็นจริง
ไม้ทั้งหลังฉันก็ซื้อใหม่ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอ่อเอ่อ แต่ว่า แต่ว่าความเป็นจริงก็คือเรื่องของการประกันภัยเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
อ่าใช่ใช่
และเราก็รู้แน่ๆว่าค่าใช้จ่ายเรามีเท่านี้แหละ
ค่ะ
สมมติว่าทำประกันรถ
ค่ะ
ปีละประมาณหมื่นกว่า สองหมื่นบาท แล้วแต่รถนะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเรารู้ว่าเราจ่ายเท่านี้
อืม
คุ้มครองอะไรบ้าง บวกกับประกัน พี เอ
อ๋อ
คือทั้งปีเนี่ย สมมติเราไปเกิดเหตุที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องเข้าโรงพยาบาล
อา
เอ่อ ต้องไปค่ารักษาค่าอะไรจากอุบัติเหตุนี่มันก็คุ้มครอง
อา
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเราเอาพวกนี้มารวมๆกันเนี่ย ทั้งประกัน พี เอ ประกันไฟ ประกันรถ ประกันการเดินทาง
อืม
ประกันอะไรต่างๆมารวมกันเนี่ย แล้วเอามาหาร สิบสองอ่ะ มันไม่กี่ตังค์
อืม เดือนละไม่กี่บาท
ไม่กี่บาท คือบางทีเราขับรถไปเนี่ย ไปชน ไปชนรถเบนซ์
อา
เอ่อเสียหายตั้ง สามแสน สี่แสน
อาๆค่ะ
แล้วแล้วเราไม่ทำประกัน
อะฮะ
มันก็มันก็เราก็เดือดร้อนอ่ะ
แล้วเราจะหาจ่ายยังไงอะอาๆค่ะ
เราต้องไปกู้เงินมาแต่ถ้าทำประกันไว้เนี่ย ไอ้รถคัน ไอ้ สามแสนนั้นบริษัทประกันภัยก็ต้องรับผิดชอบให้ไง
ค่ะคุ้มครองได้
ดูได้ว่าทั้งปีเนี่ยเราต้องการอะไรบ้าง เรารู้ไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม อือฮึ
เราก็ซื้อประกันภัยเพื่อให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา
เอ๊ะอย่างบ้านนี่นอกจากไฟไหม้แล้วน้ำท่วมอะไรโคลนถล่มอะไรได้ไหมพี่
มัน มันซื้อได้ แต่ว่าถ้าถามว่าตอน
ค่ะ
ถ้าไปซื้อเอาตอนนี้
อา <chuckles>
ในเขตที่มันน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ยคงไม่มีใครขาย
อา
แต่ว่าถ้าแบบว่าเราซื้อในในเวลาปกติ
ค่ะ
แล้วขอซื้อเพิ่มน้ำท่วมด้วยซื้อได้อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อมีมีใช่ไหมคะ
มีแต่ว่ารถยนต์เนี่ยมันคุ้มครองอยู่แล้ว
อ๋อ
และเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่ยิ่งกว่าอุบัติเหตุ
ค่ะ
เพราะน้ำเข้าไปในเครื่องเนี่ยระบบสายไฟระบบนู่นระบบเนี่ยมันพังหมดครับ
มันพังหมด ในฐานะที่จริงๆเราก็เป็นผู้บริหารของเกี่ยวกับสมาคม
ตอนนี้เป็นอุปนายกสมาคมอยู่ครับ
อา วินาศภัยใช่ไหมคะ
ครับสมาคมเป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงหญิงถามในฐานะที่เป็นอุปนายกสมาคมนะคะว่า คือบริษัทประกันก็มีเยอะหลายบริษัทนะวิธีการที่จะเลือกว่าเฮ้ยบริษัทนี้เขาถ้าเกิดเหตุแล้วเขายอมจ่าย
จริงๆแล้วบริษัทประกันภัยเนี่ยผมเชื่อว่าผู้บริหารทุกคน ไม่มีเจตนาในการที่จะเคี่ยวไม่มีเจตนาที่จะไม่จ่ายอันนี้ผมพูดในฐานะผู้บริหารนะแต่ทีนี้การที่การทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมเชื่อว่าทุกบริษัทก็มี เค พี ไอ คือหมายว่าคุณจะต้องทำงานนู่นนั่นนี่มาคือหมายถึงว่าบางคนอาจจะไปมองในแง่ของว่าเอ้ยคุณคุณคุณสามารถที่จะเซฟเงินให้กับบริษัทได้แต่ว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
ตามที่กรมธรรม์เขียนแต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นประเด็น
ค่ะ ค่ะ รถไฟฟ้าก็รับประกันใช่ไหมคะ
คือมันเป็นรับอยู่แต่ว่ามันเป็นประเด็นอยู่เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยถามว่ารับรับรับแล้วขาดทุนไหมขาดทุน
อืม อา
เพราะว่าเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของอะไรต่างตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนแรกผมก็มองว่าเอ๊ะถ้าแบบว่ารถบัสต่างๆเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันก็จะ save หมดเพราะมันมีที่แบตเตอรี่ระเบิดก็มี
อืม อา ค่ะค่ะคุณภาพ
ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่แต่ถ้ามันระเบิดอ่ะมันไม่ถึงขนาดแก๊ส
ก๊าซ อา อาค่ะ
มันยังมีเวลาที่ให้คนเดินออกจากรถได้อะไรได้แน่นอน
ค่ะๆ ๆ
ทีนี้มันก็ต้องดูว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยมันก็มีความชำนาญที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คืออย่างบางบริษัทอาจจะเก่งเรื่องของรถยนต์
ค่ะ
บางบริษัทอาจจะเก่งเรื่องของพวกประกันโรงงานมันตอบไม่ได้หรอกผมคือถ้าผมอ่ะผมก็ควรตอบไม่ได้
ค่ะ อะฮะ
ว่าเอ๊ะผมก็ต้องบอกว่าบริษัทประกันภัยดีหมดแหละ
ค่ะต้องเรียนนำเสนอช่วงเวลานี้แหละ เพราะว่าเราเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันเยอะมาก มันแล้วแต่โชคจริงๆเพราะฉะนั้น
แต่มันมีอุปกรณ์เยอะขึ้นนะฮะอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ
ค่ะ
safety ของเราอย่างเช่นถ้าแบบรถจมน้ำ
อา
เราอยู่ในรถ
อา
หน้าต่างเปิดไม่ได้
อะฮะ
เดี๋ยวนี้มันก็มีไอ้ตัวที่มันเจาะกระจกเปิดง่ายๆต่างๆตรงนี้เพราะว่าบางครั้งจำเป็นจำเป็นนะแบบว่า
ไอ้ตัวเจาะกระจกอา ใช่ๆๆใช่ๆค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะให้เกียรติมาเลยนะคะขอบพระคุณคุณสุขเทพ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
จันทร์ศรีชวลานะคะ
ขอบคุณครับ
ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมทางช่อง สามสิบสาม แห่งนี้กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ วันนี้ลาท่านผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า ไซเบอร์บูลลี่อิง จะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร ห้ามพลาดนะคะ